ใครที่กำลังตามหานะครับรถราคาไม่ข้าม สามแสน นะผมพามาชมนะครับไม่ใช่แค่คันนี้นะเดี๋ยวติดตามกันนะครับทั้งกระบะทั้งแคปทั้งอะไรต่างๆนะก่อนไปรับชมกันนะครับฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้นะครับคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับอ่ะคันแรกเลยนะครับนะผมพามาชมกับ Yaris หนึ่งจุดสอง นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ก็ รุ่นนี้เนี่ย สาสามารถเอาไปใช้งานนะลูกหลานนะขับไปโรงเรียนขับไปมหาลัยนะหรือนะในการที่จะเอาไปวิ่ง งาน Grab งานรับส่งคนต่างๆได้นะครับอ่ะดูรอบคันนะคันนี้นะครับเก็บงานมาแล้วเรียบร้อยนะครับนะพร้อมใช้งานเลยนะครับก็เอาไปดูแลต่อได้นะครับเพราะรถทุกคันนะเราเป็นรถหมดสัญญาเช่านะรถทุกคันคันของเรานะครับเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เช็คระยะตามกำหนดทุกคันนะครับอ่ะดูภายในกันนะแล้วก็รวมไปถึงราคาขายเนี่ยต่ำกว่าตลาดนะครับอ่ะ ดูในเรื่องของภายในนะครับคันนี้ก็สวยๆเลยนะพร้อมใช้งานนะเดี๋ยวอาจจะสปาเก็บงานให้อีกนิดหน่อยนะครับนะในเรื่องของความ สะอาดภายในเพิ่มเติมนะในเรื่องของเบาะนะอ่ะก็แต่รถโดยรวมคือเก็บงานมาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะดูเลขไมล์กันนะครับดูเลขไมล์กันอ่ะดูด้านหลังก่อนนะครับ ก็อเนกประสงค์นะเป็นห้าประตูนะขนของได้เยอะนะนั่งห้าคนด้านหน้านะแล้วก็มีเก็บของเก็บกระเป๋าได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับก็นี่ดูสักกี่ใบสาม สี่ สี่ สี่ใบได้นะครับสี่ใบใหญ่ๆได้เลยนะครับตรงนี้นะอ่ะ ดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับแน่นอนอยู่แล้วนะก็ขับง่ายนะครับออโต้นะเครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุดแน่นอนเพราะทุกคันอ่ะไมล์แสนสองพัน สามร้อยเจ็ดสิบแปดนะอ่ะก็ ไม่มีสะดุดแน่นอนนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะในการดูแลบำรุงรักษาต่างๆเนี่ยมีผลนะกับการใช้งานรถนะครับมีผลมากๆเลยนะครับอ่ะก็ ฝากยาริส หนึ่งจุดสอง คันนี้นะครับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะเดี๋ยวไปดูคันอื่นๆในโกดังนะ ไปดูคันอื่นๆนะอ่ะ ที่เห็นตรงนู้นนะครับเป็น Fortuner นะใครที่หา Fortuner อยู่นะเป็นขับสี่ นะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบแปด นะครับแล้วก็ ไมล์ไม่ได้เยอะนะครับไมล์ไม่ได้เยอะเลยเดี๋ยวไปดูกันแต่คันนี้ราคายังไม่เปิดผมต้องบอกว่าพาให้พี่ได้ดูก่อนเพื่อที่จะได้สนใจแล้วก็มาติดต่อก่อนใครนะไมล์แสนหกหมื่นหกพันเป็นปีสิบแปดถือว่าไม่เยอะนะเออถือว่าขับเท่าไหร่อ่ะรถเจ็ดปีใช่ไหมเจ็ดปี ก็ประมาณ สองสาม หมื่นนะกิโลเมตรต่อปีนะครับภายในสวยๆอยู่เลยเบาะสวยๆนะครับแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ นะราคาผมคาดการณ์คร่าวๆนะครับก็อาจจะประมาณ แปดแสน กว่าๆนะ แปดแสน กว่าๆหรือ เจ็ดแสน กว่าๆเนี่ยนะครับปลายๆนะอ่าหรือถ้าชัวร์ๆนะไม่น่าจะ อ่า ถูกกว่า แปดแสน นะก็ ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น นะครับสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวรอราคาเปิดแล้วกันนะครับจะได้ชัวร์ๆเลยนะครับก็รถของเราเข้ามานะทุกคันนะจะต้องตรวจสภาพก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะแล้วก็ มีการตั้งราคาขายอีกทีนะเพราะฉะนั้นรถเนี่ยมาเติมตลอดนะก็จะมีให้พี่ๆได้ดูก่อนแบบนี้นะเพื่อที่จะได้ตัดสินใจนะครับแล้วก็ ราคานะครับตามคลิปที่บอกรถไม่ข้าม สามแสน เนี่ยมีอะไรบ้างนะพี่เอาไปใช้งานนะเป็นเรื่องของกระบะแคปนะแบบนี้นะครับก็ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน นะครับสำหรับกระบะแคปก็ปี ประมาณปีสิบแปดนะคันนี้นะสิบเจ็ด นะคันนี้ปีสิบเจ็ดนะก็ ราคาดีนะราคาโอเคเลยนะแล้วก็ได้แคปด้วยขนของก็ได้มีแคลรี่บอยด้วยนะครับ มีแคลรี่บอยด้วยรถสภาพสวยๆแต่อันนี้คือสภาพการใช้งานจริงที่ยังไม่ได้เก็บงานนะคือเดี๋ยวถ้าพี่เอามาเอาไปใช้นะครับผมจะลอกสติกเกอร์ออกให้นะขัดนะ รอบคันนะสปาเต็มระบบเลยนะตรงไหนที่ มีจุดที่ต้องเคลมนะก็ผมจะเคลมให้อะอย่างยกตัวอย่างคันนี้นะครับ อ่ะใกล้ๆมือนะครับ นี่มีโดนอะไรมาไม่รู้นะก็เฉียวๆนะครับ มีวงนี้นะเจ้าหน้าที่ตรวจแล้วก็เดี๋ยวมีใบเคลมให้พี่ๆจะให้ผมเคลมหรือเอาไปเคลมเองได้หมดนะใครรีบใช้รถนะใบเคลมก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งปีแหละนะก็เอาใบเคลมออกไปแล้วก็ไปใช้รถก่อนนะว่างๆค่อยไปไอ้นี่กันอีกทีก็ได้ไปเคลมอีกทีหรือจะให้ผมทำเคลมเสร็จกระบวนการจบเลยนะจากที่นี่เลยก็บอกได้นะหรืออยากเคลมเพิ่มเติมนอกเหนือใบเคลมได้อีกนะอ่ะก็รุ่นนี้แหละนะไม่ข้าม สามแสน อีกเช่นเคยนะครับ Isuzu นะปียี่สิบนะครับเริ่มต้น สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะเริ่มต้น สองแสนเจ็ดหมื่น ก็พี่ๆก็ สามารถที่จะเหลือ คือถ้าตั้ง budget ไว้ สามหมื่น นะเหลือเอาไปทำประกันอะไรเพิ่มเติมได้อีกนะครับนะก็เดี๋ยวผม ล้างให้มันสวยๆนะขัดเคลือบให้มันสวยๆนะก็อ่ะ คันนี้อีกนะครับคันนี้ก็เป็นแคปอีกนะ เออสองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันนะครับสำหรับแคปตัวนี้นะ ผมชอบคันนี้นะในส่วนของที่มันเป็นรอยรอบคันเลยนะ พี่ๆมามองใกล้ๆเนี่ยจะเห็นนะวงนี้นะครับมันไม่ได้ชนหนักมาหรอกนะแต่มันเหมือนมีแบบ ลักยิ้มนิดหน่อยนะเพราะฉะนั้นชิ้นนี้อ่ะถ้าอยากทำคือเราทำให้นะครับ ทำให้นะบางคนซีเรียสเรื่องสี ทำนะครับ ก็แล้วแต่แต่บางคนจะเอาไปใช้งานนะไม่ได้เอาไปขายต่อก็ รถที่ทำแล้วมันบิ้วสวยก็ทำดีกว่านะหรือถ้าอยากได้รถเดิมมันก็อีกอีกแบบหนึ่งอีกประเภทหนึ่งอีกราคาหนึ่งนะครับอ่ะคันนี้นะ มันก็มีเก็บงานทุกจุดเลยนะทุกจุดเลยนะครับนี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้สวยอ่ะมีมีนะครับทุกจุดเลยนี่อีกนะ นะ เคยรีวิวให้ดูแล้วนะคันนี้นะตรงนี้อีกชิ้นนี้อีกนะครับ นะแล้วก็ ตรงนี้ นะครับ ชิ้นนี้นะครับ มีเว้นชิ้นเดียวนะ ทั้งคันมีเว้นชิ้นเดียว ชิ้นนี้ทำนะ อ่ะเว้นสองชิ้นนะครับ เว้นสองชิ้นนะ พี่ๆจะได้เก็บงานรอบคันเลยนะ หรือพี่ๆจะเติมอีกสองชิ้นนี้ก็ได้นะ เพื่อที่จะให้มันแบบว่าสวยไปแบบพร้อมกันเลยนะครับ ก็คันนี้ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน นะ มีคันไหนอีกนะ โดยปกตินะครับ รถเราเนี่ยต้องบอกว่ารถเราเป็นรถส่วนใหญ่นะครับ สี่ ปี ห้า ปี หก ปีนะ จะมีหลุดมา สอง ปีก็มีนะครับ น้อยหน่อยนะครับ หรือหลุดมา เจ็ด ปี แปด ปีก็มีนะครับ น้อยหน่อยนะ แต่มีนะ อย่างเช่นตัวแคปปี สิบหก นะ ที่เป็นโครงส้มนะครับ ปี สิบหก เนี่ย เต็นท์ชอบนะ นะ ขายราคา แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน แต่ตอนนี้มันหมดนะ มันหมดนะ แต่เดี๋ยวผมพาไปดูตอนเดียวก่อนนะ ตอนเดียวเนี่ย ราคาไม่ข้าม สามแสน ก็มีพอสมควรนะครับ ในส่วนของที่เป็น Isuzu นะ Isuzu อ่ะ โครงส้มแบบนี้นะ ที่ที่ผมบอกนะ มันก็จะมีแล้วแต่ปีแหละ แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน สองแสนสี่หมื่นเก้านะ สองแสนแปด แล้วแต่ปีแล้วแต่สภาพนะ อ่ะ แต่แล้วแต่สภาพเนี่ยถามว่าพวกงานสีเราเก็บเคลมได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ อย่างคันนี้เก็บเคลมเก็บงานมาเรียบร้อยก็สวยๆใหม่ๆแบบนี้ เออจริงๆมันเป็นรอยแบบทั้งคันเลยนะ ทั้งคันเลยนะ เออ แต่ว่าอันนี้คือแบบที่เก็บงานมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะเนี่ยตัวอย่างในการเก็บงานพี่ๆก็ได้รับรถแบบนี้ไป แต่นี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะสปาบอกเอ้าสปาแล้วนะครับ สวยๆแล้วนะ อ่ะนี่ นี่สปาสปาซักให้มันใหม่ให้มันหอมนะเออคราบเหงื่อคราบไคลต่างๆนะครับ ก็จัดการให้นะ ก็เป็นรถที่ราคาถูกนะ แต่เราเก็บงานก็ออกมาสวยๆแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็พวกนี้ก็ไม่ข้าม สามแสนนะ แต่รถพวกนี้สองคันนี้ไปแล้วนะนะตอนนี้นะครับไปแล้วนะเออแล้วก็จะมีตอนเดียวนะครับ ตอนเดียวนี่คันนี้นะ พวกนี้ไม่ไม่ข้ามสามหมดเลยนะสองแสนอ่ามีคันหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันนะครับแสนเก้าหมื่นสี่นะเออสองแสนกว่าๆนะครับ แต่ถ้าเป็นรีโวปียี่สิบเอ็ดอันนี้เป็นไม่ใช่อันนี้มันจะเป็นปีประมาณสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ไม่ข้าม สามแสนนะสองแสนไปปลายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะกับรถที่ราคาไม่ข้าม สามแสนนะ ก็มีรุ่นไหนน่าใช้นะครับ พี่ๆก็มาเลือกดูกันเพิ่มเติมได้นะครับ เพราะรถเราจริงๆมีหลายประเภทนะ ไม่ใช่แค่ราคาที่ไม่ข้าม สามแสน แต่วันนี้ผมยกตัวอย่างมานะ รวมไปถึงรถที่ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีแบบส่วนใหญ่ สามแสน สี่แสนนะ พี่ๆ rate rate นี้นะ พี่ๆก็จะดูได้หลายๆคันนะครับ หลายๆคัน รวมไปถึงถ้าเป็น สี่ ประตูราคามันก็จะขึ้นมาหน่อยนะ สี่แสนปลายนะครับ ถึง ห้าแสน ก็วันนี้นะครับถ้าใครดูแล้วนะ สนใจก็ติดต่อมา ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะครับ Big Car RDD นะ ก็ก่อนไปฝากกดติดตามช่อง Big Car RDD นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ